โอ้ไม่ได้ดีใจตรงไหนโอ้ เจอว่าเจอกันแล้วเว้ย หมาตัวเปียกอ่ะ
หมาไปเล่นฝนมา
เล่นน้ำฝนโอ้โหเปียกทั้งตัวเลย นั่นนะ เปียกทั้งตัวเลยแล้วมันจะเกาได้ไงโอ้เปียกอะ ตัวก็เปียกเปียกทั้งตัวเลยอ่ะ ดีใจอะไรขนาดนี้วะ เขาไปทิ้งไว้ที่ภูเก็ตตัวหนึ่งเลยไง พวกมึงอ่ะ นั่งรออยู่สองเดือนแล้วเจ้านายมึงยังไม่มารับเลยที่ภูเก็ตอ่ะ
ใช่บางแก้วเหรอ
ไอ้หนุนก็คงเป็นงั้นนะถ้าเอาไปทิ้งนะ
ก็นี่ไงพันเนี้ย
มันจำเจ้าของได้แล้วมันไม่มีทางลืมหรอก
แล้วมันไม่ยอมไปไหนไงแล้วเขาก็ไปปลูกเพิงให้มันอยู่แล้วอาหารให้มันกิน แล้วออกข่าวทั่วโลกเลยเนี่ย
หมาพวกนี้มันจะจำเจ้าของ ขนาด
สีเดียวกับไอ้หนุนเลยแต่ผอมโก๊กเลย
ขนาดเอามันไปไปสักสี่เดือนนะเอามันไปเรียนน่ะ
อืม
โอ้โหไปพอไปหามันทีมันดีใจนะมันแบบเหมือนยิ้มอ่ะ สายตูดอยู่นั่นนะดีอกดีใจแบบ
แต่พอได้กลับไม่หันมามองเลย
เออพอจะกลับไปเขาแนบเลย
อย่าหลงอยู่ภูเก็ตตัวนึงอ่ะพวกมึงอ่ะ
ไอ้นี่ถ้าหลงไปไหนคงเป็นแบบนี้นะ
นั่ง